สวัสดีครับ วันนี้ช่องอเจริญทรัพย์ขนส่งจะพามาดูหน้างานนะครับผม นานแล้วนะครับที่ไม่ได้ถ่ายคลิปพอดีช่วงนี้ยุ่งๆหน่อยครับ ก็มีพอมีเวลาได้ถ่ายได้ขับรถครับ วันนี้จะพามาดูหน้างานนะพามาเบิ่งหน้างานนะครับเด้อ กับพาไปเบิ่งบ่อดินครับผม บ่อดินที่ที่บ่อครับ ดินเยอะนะครับ ดินมีเยอะพร้อมให้บริการในจังหวัดขอนแก่นนะครับ ในเขตจังหวัดขอนแก่นนะครับ เด้ออเจริญทรัพย์ขนส่งครับ จะส่งดินจะใช้ดินกี่คิวกี่คิวก็สามารถ ทักเข้ามาถามได้นะครับ หรือไม่งั้นก็อยู่ใน Facebook นะครับ ทักเข้ามาใน Facebook หรือไม่ก็ ฝากข้อความมาในคอมเมนต์ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะ ดูแล้วผมอาจจะจะได้ตอบกลับครับผม นี่นะครับเดี๋ยวขวาครับขวา ตอนนี้ก็หน้างานก็ เมื่อวานก็ฝนตกแรงครับ นี่ก็อาจจะเละๆหน่อย แต่ก็พอไปได้ครับ เพราะว่าเราใช้ดิน มีดินแห้งครับ ดินแหลก ดินแหลกมาลง ทางก็จะค่อนข้างจะแคบๆหน่อย ไม่ค่อยจะเท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยจะ ดีเท่าไหร่ ว่าเมื่อวานเพิ่งฝนตกไป อันนี้ก็ มาเรื่อยๆฮะ การทำงานแต่ละวันก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ หน้างานบ่อดิน หน้างานบ่อดิน บางทีก็ไปเอาหินไปเอาทราย ไปเอาอ่า หินคลุกบ้าง เอาดินบ้าง วิ่งดินทรายบ้างอะไรประมาณนี้ครับ นี่กล้องก็จะสั่นๆนะครับ ขาจับกล้องไม่ค่อยดี เดี๋ยวจะพาเข้าดูหน้างานครับผม จะเลี้ยวขวาขึ้นไป เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาต้องมองดูด้วยนะครับ เพราะว่าเส้นทางค่อนข้างจะแคบนะครับ ส่วนมากก็จะวิ่งอยู่ประมาณนี้แหละครับ ในเขตจังหวัดขอนแก่นครับ ท่านใดที่สนใจ อยากได้ดินนะครับ อยากได้ดินไปถม หรืออะไรก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ในเขตจังหวัดขอนแก่น หรือถ้าเป็นอำเภอใกล้เคียงก็ ก็สามารถได้ครับ เออก็สามารถติดต่อมาได้ หรือจังหวัดใกล้เคียง ใกล้เคียงจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับ ก็บริการย้ายเครื่องจักรไปทำให้เลย ถ้าปริมาณงานหรือข้อตกลงมันโอเคอย่างนี้นะครับ ผมก็จะสามารถ เรื่องคุยเรื่องเรื่องราคาเนาะครับเนาะ หนึ่งเรื่องราคาเรื่องการขนย้ายเครื่องจักรไปปริมาณงานมันหลายบ่อย่างประมาณนี้นะครับก็สามารถ ไปเฮ็ดให้กันได้ครับ ให้คำปรึกษาฟรีนะครับ ต่อเข้ามาได้ฮะ ถ้าสนใจอยากเฮ็ด อยากเฮ็ดอยากขุดบ่อปลา หรือปลาอ่าถมที อยากได้หินคลุก หินสามสี่ หิน หลายๆอย่างแล้วก็ทราย ทรายลาอ่าทรายฉาบทรายอย่างก็ติดต่อเข้ามาได้ฮะ นะครับใกล้จะถึงหน้างานแล้ว หน้างานอ่ะค่อนข้างที่สิแคบจังน้อยครับ แต่ก็ไม่มีปัญหาครับไม่เป็นอุปสรรคครับ หน้างาน แคบเราก็สามารถ เอ่อพอพอเข้าได้ครับพอเข้าได้ เลี้ยวซ้ายนี่ครับ เราต้องตีเผื่อฝั่งซ้ายหน่อยนิดนึงนะครับ เพราะรถเรามีน้ำหนักหน่อย ดูรถดูกระจกแล้วก็เลี้ยวครับ อ่า ประมาณ หนึ่งสองร้อยเมตรครับ นี่ก็อันนี้ก็อยู่ในเขตเอ่อมหาลัยขอนแก่นนะฮะ เขตมหาลัยขอนแก่น บ่อดินก็อยู่ ใกล้ๆกับมาอ่าแถวๆมหาลัยขอนแก่นเนี่ยนะครับประมาณยี่สิบกว่ากิโลครับ วิ่ง แต่ละเที่ยว ประมาณยี่สิบกว่ากิโลได้ ทางก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวผมพาดูหน้างานแล้วตอนที่ ผมพาเบิ่งหน้างานแล้วกะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งบ่อดินอีกที่ เบิ่งบ่อดิน นี่ อยู่ประมาณนี้นี่ก็เขตหอพักนะครับ ครับผมพาเข้ามาชมหน้างานครับใกล้จะถึงแล้วครับ ยังไงก็สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับที่อ.เจริญทรัพย์ขนส่งนะครับ หน้างานก็จะแคบๆนิดนึงนะครับ ทางก็แคบอยู่ช่วงนี้ นิดหน่อยก็ถึงแล้วครับ ซอยก็ค่อนข้างจะแคบหน่อย ทางก็ไม่ค่อยดี รถมอเตอร์ไซค์ก็เยอะครับ เลี้ยวซ้ายครับนี่เลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับป้ายเมมหมูกระทะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปครับ หน้างานก็จะประมาณนั้นนะเละๆสักหน่อย เดี๋ยวสักหน่อยเดี๋ยวผมพาไปดูบ่อดินนะครับ ครับ โอ้ ต้องถอยเข้าไป โอ้ทาง ยอดครับ เราจะถอยแล้ว ค่อนข้าง ทางค่อนข้างจะเละหน่อยนะครับ ครับดูการถอยครับ เละมากมาก โอ้เรียบร้อย ทางครับ เละ ตุ้มเป๊ะครับผม ได้เอง ใกล้เสร็จแล้วครับ ได้เองกล้อง ครับเมื่อกี้ พาไปดูหน้างานแล้วทีนี้เรามาชมบ่อดินกันนะครับ ดินเรามีเยอะอยู่นะครับก็สามารถส่งท่านลูกค้าท่านใดสนใจก็ ทักมาได้เลยครับ คอมเมนต์มาได้แล้วผมตอบกลับครับผม มีอยู่ประมาณหลายเที่ยวอยู่ครับ หลายพันเที่ยวอยู่ครับ สั่งมาได้เลยครับผมยินดีให้บริการนะครับบ่อดินนี่ครับ อาณาจักรบ่อดิน ใช่หมดเลยอันนู้นก็ดินครับ นี่ก็ดินใช่หมดเลยครับ เนี่ยวันนี้ก็เอาเอาดินแหลกครับวันนี้เราถมสระครับเราต้องใช้ดินแข็งๆหน่อย นี่ก็มีหินครับหินลูกรังก็มีครับนู่นกองใหญ่ๆดินทรายนะครับ นี่ก็พามาชมบ่อดินครับ ชมบ่อดิน ไม่น่า นี่ก็รอขึ้นดินครับใส่ดิน นู่นแหละครับ สีดำ ขุดลงไปนู่นแหละครับลึกๆล่างๆนู่นแหละครับ ก็ เยอะอยู่ครับใช้นู่นนะครับปริมาณดินก็ลึกหลายเมตรอยู่ สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมก็จัดการ คอมเมนต์มาได้หรืออันนั้นมาได้ครับ บริการ จัดส่งครับ อืมครับดิน เพียบเลยครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่องอเจริญทรัพย์ด้วยนะครับ ก็นี่ครับบ่อดิน สนใจก็สนใจจ้างงานก็ทักเข้ามาได้ครับ มีบริการดินส่งถึงที่ครับ ครับผม สวัสดีครับ